หยุดร้องห่มร้องไห้สักทีเถอะ พี่ขังเจ้าไว้ในห้องเดือนเดียว ก็ถือว่าโทษสถานเบาแล้ว ถ้าเทียบกับการที่เจ้าตบตีกันต่อหน้าบริวารให้พี่ต้องอับอาย
เจ้าพี่ไม่ยุติธรรมอ่ะ นางวิมาลามันก็ตบตีกันกับข้าแล้วทำไมถึงลงโทษแต่ข้าคนเดียว
เจ้าหาเรื่องวิมาลาก่อน พี่เห็นกับตายังจะเถียงอีก
ช่างเถอะเจ้าค่ะเจ้าพี่ พวกพานพาโลพูดไปก็ไม่เข้าใจหรอก
อย่าก่อเรื่องอีก ถึงเจ้าจะเป็นเมียพี่ แต่พี่เป็นผู้ปกครองท้องน้ำแห่งนี้ จะละเว้นโทษเจ้าให้ลูกน้องมาด่าลับหลังไม่ได้
เจ้าพี่ก็ไม่ได้ไปหาเจ้านานแล้วใช่ไหมล่ะ ระวังเถอะ ไม่ช้าไม่นาน เจ้ากับข้าอาจจะได้มีผู้ช่วยผัวเพิ่มอีกคนก็เป็นได้
เพอเจอ